ยังไม่เคยค่ะ แต่ว่าก็มีความสนใจอยู่นะคะ
ครับก็รู้จักนะครับเกี่ยวกับการบริจาคอวัยวะว่ามันคือการส่งต่ออวัยวะของเราเนี่ยไปให้กับผู้ป่วยอีกหลายคนก็คือเพื่อต่อชีวิตของเขานั่นเองแต่ว่าตามความเชื่อเอ่อตามหลักการของศาสนาของผมเนี่ยการบริจาคอวัยวะเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำได้นั่นเองครับผม
ผมเคยบริจาคอวัยวะครับ อ่าครั้งแรกเลยเนี่ยก็คือตอนนั้นโรงเรียนเขาเปิดเป็น อ่าของกาชาดมารับบริจาคเลือดครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเนี่ยเขามาชวนผมไปบริจาคดวงตาตอนนั้นผมก็ตอบตกลงไปแต่ว่าอ่าดวงตากับอวัยวะเนี่ยเป็นคนละส่วนนะครับก็คือผมมารู้ทีหลังตอนขึ้นมหาลัยแล้ว อ่าตอนนั้นที่บริจาคอวัยวะไปเนี่ยก็คือผมเนี่ยจะต้องทำแบบโครงการเกี่ยวกับบริจาคอวัยวะแล้วก็คือในฐานะที่แบบว่าเป็นคนต้องไปชวนคนอื่นเพื่อมาบริจาคเราต้องไปพูดกับเขาว่าการบริจาคดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แล้วถ้ามันดีจริงอ่ะทำไมเราไม่ทำเองล่ะ
ก็รู้สึกชื่นชมนะคะสำหรับคนที่บริจาคค่ะ เนื่องจากว่าคนที่บริจาคเนี่ยจะต้องใช้ความเสียสละแล้วก็ความกล้าหาญอย่างมากเลยนะคะ ในความคิดของของหนูค่ะ เนื่องจากว่าเออในสังคมไทยนะคะ เป็นสังคมพุทธ ซึ่งเราก็ก็จะได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กค่ะว่าการบริจาคอวัยวะเนี่ยอาจจะทำให้ชาติหน้าเราอวัยวะหายไป หรือว่าศพอาจจะไม่สวยค่ะ ดังนั้นนะคะ การคนที่สามารถบริจาคได้เนี่ยจะต้องก้าวข้ามผ่านความกลัวนั้นไปได้ค่ะ ก็เลยรู้สึกชื่นชมมากๆเลยค่ะ อีกอย่างนึงนะคะ การบริจาคอวัยวะเนี่ยก็สามารถส่งต่อชีวิตไปให้กับผู้คนได้อีกหลายคนเลยค่ะ
ครับผมสำหรับผมแล้วเนี่ยคิดว่าการบริจาคอวัยวะเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่ามันคือการส่งต่อชีวิตไปอีกให้คนอีกหลายๆคนนั่นเองแล้วก็ถึงแม้ว่าตามหลักการของศาสนาอิสลามเนี่ยจะไม่สามารถบริจาคอวัยวะได้โดยตรงแต่เราก็สามารถสนับสนุนในด้านอื่นๆได้เช่นด้านงบประมาณนะครับก็คืออย่างเช่นการบริจาคเงินนั่นเองก็คือตามความเชื่อของศาสนาอิสลามเนี่ยแค่บริจาคอันน้อยนิดเนี่ยก็เป็นผลบุญอันมหาศาลแล้วครับ
ในสถานการณ์ปัจจุบันมีผู้ป่วยกำลังรอรับการบริจาคอวัยวะเป็นจำนวนมาก ผู้ป่วยเหล่านั้นกำลังทุกข์ทรมานจากการที่อวัยวะต่างๆไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ จากข้อมูลโดยสภากาชาดไทยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม พบว่า ผู้รอรับการปลูกถ่ายอวัยวะมากกว่า ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ราย ในขณะที่ผู้บริจาคอวัยวะมีเพียง หนึ่งร้อยสิบเก้า รายเท่านั้น ในขณะเดียวกันทุกๆสองวันจะมีผู้รอรับการบริจาคอวัยวะเสียชีวิตหนึ่งราย การประชาสัมพันธ์ข้อมูลที่ไม่ทั่วถึงของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การรับรู้ข่าวสารที่ไม่เพียงพอของประชาชน รวมถึงการมีทัศนคติในแง่ลบต่อการบริจาคอวัยวะอันเนื่องมาจากความเชื่อส่วนบุคคลที่ยังคงฝังลึกมาตั้งแต่อดีต ปัญหาดังกล่าวยังคงเป็นที่มองข้ามของสังคม ส่งผลให้การขาดแคลนอวัยวะเป็นปัญหาเรื้อรังมาจนถึงปัจจุบัน การแก้ไขปัญหาด้านการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร การเข้าถึงข้อมูลในภาคประชาสังคม และการสร้างความตระหนักให้แก่คนในสังคม จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่ได้รับการผลักดันและส่งเสริม
การบริจาคอวัยวะสามารถช่วยชีวิตคนได้ถึง แปด คน เนื่องจากหนึ่งคนให้สามารถบริจาคอวัยวะได้ถึง แปด อวัยวะ ได้แก่ หัวใจ ลิ้นหัวใจ ปอด ตับ ตับอ่อน ไต ลำไส้เล็ก และกระจกตา อีกทั้งการบริจาคอวัยวะยังสามารถทำได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ เนื่องจากบุคคลที่จะบริจาคอวัยวะได้ต้องเสียชีวิตจากภาวะสมองตาย ซึ่งการจะวินิจฉัยว่าผู้ป่วยมีภาวะสมองตาย จะต้องใช้แพทย์ไม่น้อยกว่า สาม คน ทำการตรวจ สอง ครั้ง ห่างกันไม่น้อยกว่า หก ชั่วโมง ซึ่งหากแพทย์ละเลยในขั้นตอนนี้ อาจจะทำให้ไม่ประสบความสำเร็จ อีกทั้งการบริจาคในขั้นตอนสุดท้ายต้องได้รับการยินยอมจากญาติ จึงยังเป็นข้อจำกัดของการบริจาคอวัยวะอยู่ คุณสมบัติของผู้บริจาคอวัยวะตามที่สภากาชาดไทยกำหนดไว้มีดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ผู้บริจาคต้องมีอายุไม่เกิน หกสิบ ปี ข้อที่สอง เสียชีวิตจากภาวะสมองตายด้วยสาเหตุต่างๆ ข้อที่สาม ปราศจากโรคติดเชื้อและโรคมะเร็ง ข้อที่สี่ ไม่เป็นโรคเรื้อรัง ได้แก่ เบาหวาน หัวใจ โรคไต ความดันโลหิตสูง โรคตับ และไม่ติดสุรา ข้อที่ห้า ปราศจากเชื้อที่ถ่ายทอดทางการปลูกถ่ายอวัยวะ เช่น ไวรัสตับอักเสบชนิด บี ไวรัสเอดส์ ข้อที่หก ผู้บริจาคต้องไม่ป่วยเป็นโรคที่สามารถติดต่อผ่านการปลูกถ่ายอวัยวะได้ เช่น โรคไวรัสตับอักเสบ บี โรคเอดส์ ข้อที่เจ็ด อวัยวะที่บริจาคต้องทำงานได้อย่างสมบูรณ์ และข้อที่แปด กรุณาแจ้งเรื่องการบริจาคอวัยวะแก่บุคคลในครอบครัว ญาติ
สำหรับผู้ที่สนใจบริจาคอวัยวะ สามารถแสดงความจำนงในการบริจาคอวัยวะได้ที่ หนึ่ง ทางออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของสภากาชาดไทย โดยมีขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ ค้นหาใน Google ว่า บริจาคอวัยวะสภากาชาดไทย ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออแกนโดเนท ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สแลช นอลเลจ กดเลือกเข้าสู่ระบบ หากเข้าครั้งแรกให้สมัครสมาชิกก่อน จากนั้นดำเนินการกรอกข้อมูลส่วนตัวให้เรียบร้อย สำหรับการบริจาคอวัยวะ ให้เลือกอวัยวะที่ต้องการบริจาค ใส่ข้อมูลญาติที่ติดต่อได้ เมื่อกรอกเสร็จแล้ว ก็จะต้องทำการยืนยันข้อมูลอีกครั้ง เมื่อดำเนินการเสร็จสิ้น รอตรวจสอบข้อมูลได้ในหน้าเว็บไซต์ สอง ผ่านแอปพลิเคชัน สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS สาม ส่งผ่านไปรษณีย์ สี่ สำหรับประชาชนที่อาศัยในบริเวณใกล้เคียงโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ สามารถเข้าไปกรอกแบบฟอร์มแจ้งความจำนงตามจุดต่างๆในโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ ดังนี้ สำนักงานมูลนิธิโรงพยาบาล บริเวณหน้าประชาสัมพันธ์ ศูนย์บำบัดไตเรื้อรัง และหน่วยคลังเลือดชั้นสอง
หากท่านใดประสงค์จะบริจาคเงินเพื่อสนับสนุน สามารถบริจาคผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ และสามารถขอใบเสร็จ โดยส่งหลักฐานการโอนเงินตามช่องทางที่ปรากฏในเว็บไซต์ ดังนี้ โดยหากท่านได้ทำการบริจาคเงินจำนวน สี่หมื่น บาทขึ้นไป จะได้รับสิทธิประโยชน์ในการลดหย่อนค่ารักษาพยาบาล สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อย
สวัสดีค่ะ เป็นพยาบาลศูนย์ปลูกถ่ายอวัยวะนะคะ ชื่อทัศนันท์ ศิริเสถียรรุตค่ะ ก็อยากจะมาเชิญชวนนะคะ แล้วก็จะพูดให้ฟังเกี่ยวกับการบริจาคอวัยวะนะคะ ปัจจุบันนะคะ ปัญหาในการรับบริจาคอวัยวะ หรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการบริจาคอวัยวะ ก็จะมีหลายๆปัจจัยนะคะ ปัจจัยแรกก็จะคิดว่าน่าจะเป็นด้านทัศนคติหรือความเชื่อนะคะ เพราะหลายคนที่ไม่กล้าบริจาคอวัยวะ เพราะคิดว่าเกิดมาชาติหน้าอวัยวะจะไม่ครบ สามสิบสอง ประการ บางคนก็อยากจะบริจาคแต่กลัวว่าพอกลับไปพูดกับครอบครัว ครอบครัวจะไม่เห็นด้วยก็เลยไม่กล้า แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คิดว่าอาจจะมีการซื้อขายอวัยวะก็เลยไม่กล้าที่แสดงความจำนงในการบริจาคอวัยวะนะคะ แล้วก็ในกรณีที่ผู้ป่วยเกิดภาวะสมองตาย ญาติหลายๆครอบครัวเชื่อว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ก็เลยไม่กล้าแสดงความจำนงบริจาคอวัยวะของญาติไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือความรู้ความเข้าใจนะคะ บางคนก็คิดว่าแสดงความจำนงบริจาคร่างกายแล้วนั่นคืออวัยวะ ซึ่งเป็นคนละส่วนกันค่ะ การบริจาคร่างกายเป็นการบริจาคอวัยวะ บริจาคร่างกายให้นักศึกษาแพทย์ได้ศึกษานะคะ แต่ว่าการบริจาคอวัยวะเป็นการบริจาคอวัยวะเพื่อที่จะส่งต่ออวัยวะให้กับผู้อื่น ในยามที่อวัยวะเขาเกิดภาวะการล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นการต่ออวัยวะให้นะคะ บางคนก็คิดว่าการแสดงความจำนงบริจาคดวงตา ก็คือเป็นการบริจาคอวัยวะ ซึ่งก็ไม่ใช่เหมือนกันนะคะ อีกอย่างก็คือด้านความขาดแคลนของบุคลากร ด้านขอเจรจาบริจาคอวัยวะ ซึ่งโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ก็มีพยาบาลผู้เชี่ยวชาญด้านขอเจรจาบริจาคอวัยวะเนี่ยมีแค่สามคน ส่วนตรงนี้อาจจะยังขาดแคลนอยู่นะคะ ถ้าเกิดเรามีจำนวนเพิ่มขึ้นก็จะส่งผลให้การบริจาคอวัยวะที่มีมากขึ้นได้นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีทิศทางการบริหารหรือว่านโยบายของผู้บังคับบัญชา ถ้าเกิดมีการรณรงค์ส่งเสริมด้านนี้ที่จริงจัง ก็จะส่งเสริมให้การบริจาคอวัยวะสามารถเพิ่มขึ้นได้นะคะ แล้วก็ในสถานการณ์สถานการณ์โควิดด้วยค่ะ เนื่องจากปัจจุบันช่องทางการบริจาคเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดในการที่ออกบูธไปออกหน่วยกับกาชาด เพราะฉะนั้นกาชาดก็เลยปรับแผนโดยการสามารถแสดงความจำนงบริจาคทางออนไลน์ได้ ซึ่งสามารถได้ติดตาม สามารถติดตามได้จากเว็บไซต์ของกาชาดนะคะ ปัจจุบันนะคะก็มีอวัยวะน้อย เนื่องจากว่าตามที่เราทราบกันแล้วว่ามีผู้รอบริจาครอรับอวัยวะอีกเป็นจำนวนมาก แต่อัตราการแสดงความจำนงบริจาคอวัยวะน้อย เพราะฉะนั้นดิฉันจึงใคร่จะขอเชิญชวนทุกท่าน ให้มาช่วยกันแสดงความจำนงการบริจาคอวัยวะนะคะ ไปบริจาคโดยตรงที่ศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยก็ได้นะคะ ที่กรุงเทพ หรือว่าเหล่ากาชาดจังหวัดทุกๆจังหวัด โรงพยาบาลจะประจำจังหวัดทุกๆจังหวัด ในอนาคตอันใกล้ เราจะมีศูนย์ปลูกถ่ายอวัยวะโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ ซึ่งอาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่ท่านสามารถเข้าถึงได้ง่าย หรือถ้าเกิดไม่ได้รับความสะดวกสบายอย่างไร ก็สามารถติดต่อกับพยาบาลโดยตรงนะคะ ขออนุญาตแจ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ เป็น ศูนย์ แปด เก้า สี่ หก สอง แปด เก้า ห้า ห้า นะคะ อันนี้เป็นเบอร์โดยตรง โทรสามารถติดต่อได้ตลอดเวลานะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ
คนเราอ่ะ ไม่ว่าไม่ว่าใครทุกคนอ่ะก็ต้องเจอกับความตายความตายเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องเจอ แต่ว่าเราอ่ะ ในวันวันหนึ่งอ่ะไม่ค่อยจะนึกถึงมันสักเท่าไหร่ แล้วพอเราไม่นึกถึงมันเราก็จะประมาทพอประมาทก็ใช้ชีวิตเหมือนกับเหมือนกับว่าเราไม่มีวันตายแล้วจะมาคิดถึงมันจริงๆอ่ะตอนที่เราใกล้จะตาย การที่ผมบริจาคอวัยวะไปอ่ะ มันเหมือนช่วยย้ำสติอะครับแล้วเรายิ่งเราได้บัตรมาด้วยอ่ะทุกครั้งที่ผมเปิดกระเป๋าตังค์ดูบัตรใบเนี้ยมันจะช่วยให้เตือนว่าอย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาท